อืม นี่เนาะ
เออ
นี่เนาะ
เออเออ
อันนี้มันจะเมินหน่อย
อันกำหัวทีตะกี้ก็หันแล้วเนาะ
หันละ
เออ
มีเฮ หลวงเฮ อันนี้เมมมันหลายไปได้
อืม
อันนี้มันนิ้ว มันเต็มละ
ใจสองเครื่องก่อนอี
อันนี้เครื่องอ๋อ คือมันรุนแม่มันชื่อนะกะ
เออ
แล้วมันขาด ตัวก็เลยแหมเครื่องมันจะกระจายได้อยู่แบตมันบวม
น่ะ
ชอบ
ไอ้ กายอ่ะ มันก็ได้ก็ได้ว่าจะตางบ่กุ้มบ่นี่เตือ
แบบ ข้างเลยเนี่ยเครื่องเนี่ยคือ อันนี้สองปีปลายแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ย
มันใจจ้างมันก็อดนะกะ
ตกหลายตัวแล้ววะ เพี้ยน้ำกับเพี้ยแล้ววะ
มันมาเหมือนใจนะกะมันก็เลย
อันนั้นจะจมแล้ววะ นาทีปลายแล้วเฮ้ย ยังไม่ได้กินแค่หน่อยแต่น้ำส้มนี่นะ อ๋อใช่อันนะ หกเหลี่ยมไหนวะ ไหนเจ็ดเจ็ดเหลี่ยมอันนี้เจ็ดเหลี่ยม
ใจอีกอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตรงเนี้ยเจ็ดตรงเนี้ย
เจ็ดเหลี่ยม
อืม
หกเหลี่ยมนี่เมิน แปดกับแปดเหลี่ยม ไอ้กล้องให้มันแห้งนะ กล้องแห้งๆดีอ่ะแต่ว่าไม่มันน้อย
อืม
มันก็เลยอันนั้น
ก็ยังดีอยู่กะ
กล้องนี่มันก็แจ้งก็น้อยอยู่พอใจได้
อันนี้ไอ้หยังใจไอ้หยังเขาว่าหยัง Wi-Fi ไวเฟยไอ้หยัง
ไม่ใจกล้องอะหูปนั้นไม่เจ็บไฟฟ้าอย่างนั้นเนาะ
อืม
ถ่ายเป็นอย่างวิดีโอเนี่ยกะ
เออ
อัดวิดีโอ
ยังเขาไอ้หยังเล่นไอ้หยัง
เขายัง พอนอย่างนั้นน่ะอย่างนักข่าวอ่ะถ่ายนั่นกะ
อืม
แล้วออกข่าวอ่ะ
แล้วอันไอ้โหลดมาวะหน่อย
มามาเตออดอะกะ
ออด
แล้วอย่างสจ่าจะเจ๋งว่าเนี่ย
น้องก้า ทอดจีน อันนี้มันมาสีกมือมันมาเสมอเนี่ยนะ มันมาเต่ากัน ตบตบอีนะกิ่ง ถ้าเราตบเต่าเดียวกันมันจะงง เราตบเอา
อืม
ตบเอาหมออี้นะ อี้ อันนี้อันนี้กึ่งตังบน นี่กึ่งตังลุ่ม นี่ ตบเอาหมออี้นี่ยาวหมออี้แล้วก็ตบเอาหมออี้ ให้มันเหลือนี่ มันดูต่างซุก
จากก็มาแล้วอ่ะ
ก็มันมันน่ะก็ชั่วชั่วหันแหน่น้อย
อืมเขาไหน
โห
ละมอง
โอ้ยอดมาหา
มาตัวเองที่วันนี้
แล้วอัน หม้อบางเหียมาตั้งแห้งหันเด้อ
กูมาหรอ
กลาง
หม้อแห้งไงกันน่ะ เนี่ยมันแม่นทอดจีนมัน
ฮัลโหล โอนฮัลโหล
ไปเข้าห้องน้ำมากะไปเอาหยังกะ
ฮะ
น้อง
โอนให้เรารู้ วิธีการทำ หกนาทีหรือบ่ เจ็ดนาที
เห็นไหม อยู่เสมิงนะไปเผียอเมริกาปะนะ
นี่นะ
อังกฤษไปมาหมดละเนี่ยว่า
ใช่ไหม อาจจะไฟมาหมด
ก็ไปหันมาหมดแล้วนะ
อ๋อ <laughs> อยู่ดีเดียวยัง
อืม
เดี๋ยวเนอะ แล้วก็เอาหนึ่งอันนี้
พี เอส ไอ ข้าหายอยู่
ที่ส ภ.โพตากและสภ.
ชอชอชอ
สังคมว่าคณะกรรมการกองทุนชมรมผู้สูงอายุบ้าน
อืม
เปิดตึ
ดอนไผ่หมู่ที่สี่และหมู่ที่หกตำบลโพนทองไม่จ่ายเงินให้กับสมาชิกกองทุนที่ซื้อกรมธรรม์และมีระยะเวลาส่งเงินถึงแปดปีโดยมี
สองรอบ
แม่โทรมาเพิ่งแม่หนีออกไปวัดอ่ะ
ผู้เสียหายประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยรายนะคะ
ก็น่าชาติมันโปกไว้หั่นแน่
รวมความเสียหายกว่าสามสิบ ล้านบาท
ไปได้ใหญ่ๆตัวลูก
จนกระทั่งมีการจับกุมคณะกรรมการกองทุนโดยมีพนักงานสอบสวนทั้งของสภ.โพตากและตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายกว่า ยี่สิบ นาย
เมียนานก็มได้ห่อตัวลูก
ช่วยกันสอบปากคำผู้เสียหายจนมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาก่อนที่ผู้ต้องหาจะได้ประกันตัวในชั้นศาลแล้วอัยการค่ะก็มีหนังสือให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากสอบปากคำผู้เสียหายเพียง สองร้อย คนจึงเกรงนะคะว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไม่สามารถเอาผิดคณะกรรมการของกองทุนได้ละค่ะ
ครับมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพจชื่อดังของเมืองปทุมธานีก็มีการลงหลักฐานการขโมยจักรยานยนต์ของสามมิจฉาชีพแสบนะครับไปดูคลิปกันเลยนะครับว่าสามมิจฉาชีพแสบเนี่ยก่อเหตุยังไงนะครับเป็นเพจปทุมธานีที่นี่มีแต่เรื่องนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพพฤติกรรมของสามโจรแต่ง
ละละไอ้จะไอ้ขอรับรถนะนะ
อืม
ตัวมิดชิดสวมหมวกกันน็อกเต็มใบทั้งสามคนใช้
ขอรับนะ
เนี่ยเนี่
จักรยานยนต์ฮอน
นะ
ยเขา
ด้าคลิกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามา
อันนี้กล้องวงจรนะ
นาทียังบอกเสีย
ก่อเหตุขโมยจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดบริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่ง
เนี่ยอย่างอันเนี้ยถ่ายอย่างวิดีโอเนี่ยเนาะ
ในซอยโรงไก่หมู่เจ็ด
อืม
เนี่ยเราเนี่ย
ตำบลบึงคำพร้อยที่ลำลูกกาปทุมธานีเมื่อกลางดึกเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับใช้เวลาลงมือโอ้เพียงสิบวินาทีเท่านั้นขโมยจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไปนะครับ
โทรศัพท์เนี่ยก็จากมองนั่นกะ ว้าว สิวิ อกนั่ง
อืม
นายอุ้ยกองมณี
ตัว
นาที
เจ้าของจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยเล่าให้ฟังนะครับว่า
สิวิ โอ้
มัน
รถที่
โห
เก่งนะกะ
ถูกขโมยไปเพิ่งซื้อมาได้เพียงหนึ่งเดือน
มันเก่งนะมัน
มัน
เท่านั้นโอ้โหควักกุญแจเลยแบบนี้นะครับหลังจากเกิด
ทำสิบวินาทีแต่
เนี่ยนี่สิวินาที
เหตุแจ้งความไว้ที่สภ.
เออเอา
ฟังเนอะเดี๋ยวจะ
ลำลูกกา
กุญแจ
จับนะวิ
พร้อมหลักฐานเป็นคลิป
เอาไว้ว่ะ
สิวินี่นะ
ที่สามโจรเข้ามาขโมย
เนี่ยสิวินาทีอ่ะ
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็วนะครับเสียดายมากเลยรถเพิ่งขับได้แค่เดือนเดียวเองครับ
นั่นอันนี้วิ่ง เนี่ยฮะเนี่ยสิวินาทีนะ เนี่ย สิวิ หก ห้า สี่ สามสองอ่ะ เนี่ยสิวิ
หายนี่วันวันไหน อ๋อจะออกไปข้างนอก
นอกจากนี้นะคะเพจเพจปทุมธานีที่นี่ที่นี่มีแต่เรื่องนะคะก็ได้โพสต์ภาพกล้องวงจรปิดดังกล่าวนะคะเพื่อให้ผู้ที่ทราบข้อมูลกลุ่ม
เอ อมาแล้วอุ้มจ๋า อุ้มจ๋า
จ้าแล้วจ้า
คนร้ายที่ก่อเหตุ ให้แจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.
อุ้มไปอู้แล้วอู้คุมบอกไว้
ลำลูกกานะคะ
อู้แรงครับ
นะ
ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีเบาะแสนะคะก็สามารถที่
มา เข้ามา
ให้ไปซื้อข้าวต้มอ่ะข้าวต้มซองอ่ะ
จะแจ้งไปที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สอง สาม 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 ศูนย์ หรือว่า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
โทรบอก
ครับมาตามต่อการให้ความช่วยเหลือครอบครัวที่เห็นแล้วต้องรันทดหดหู่มากเลยนะครับ
โทรดึงได้เขามีสัญญาณ
เด็กหญิงอายุเพียงหกขวบ
ค่ะ
อาศัยอยู่กับตายาย บ้านหลังนี้ไม่มีน้ำไม่มีไฟ ไม่มีห้องสุขา
โอ้แล้วอย่างนี้ทำไงคะเนี่ย
ต้องใช้วิธีขุดหลุมครับ
อืม
รันทดหดหู่มากเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ บ้านที่อุทัยธานีนะครับ เป็นสถานที่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นสถานที่ปลดทุกข์หรือว่าสุขาของน้องกัญจนพรเขียวนินนะครับ
อันนี้มัน
อายุเพียงหกขวบ เป็นเด็กอยู่อนุบาลสามโรงเรียนบ้านเนินพยอมอยู่ที่ทุ่งโพหนองฉางอุทัยธานี คุณตาก็ขุดหลุมกลางดินแบบนี้นะครับ โถส้วมก็ไม่มีนะครับ ก็วางกันแบบนี้แล้วก็ใช้ ถุงปุ๋ยเนี่ยแหละครับรองไว้ข้างล่าง เห็นแล้วก็รันทดหดหู่มากเลยนะครับ นายปัญญาเขียวนินที่เป็นตาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าลูกสาวได้นำหลานมาฝากให้เลี้ยง หลังเลิกกับสามี แล้วก็ไปทำงานรับตะรับจ้างตามที่ต่างๆ บ้านมีฐานะยากจนไม่มีห้องน้ำปกติแล้วก็อยู่กับภรรยา
มันเป็นอะไรอย่างวะ ส่ง
ก็ปลดทุกข์แบบนี้กันตลอดนะครับ ก็อยากจะได้ห้องส้วมให้ลูกสาวบริเวณที่ดูแลกันแบบนี้
ถ้าได้เตื่องมึงได้หมดนะเนาะ นี่นะ
บ้านที่อยู่ขณะนี้ก็เป็นสังกะสีมุงข้าง
ถ้าได้แปลงถ้าได้กำมือเอา
ข้างบนเนี่ยก็ถึงจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าไม่คุ้มฟ้าคุ้มฝนเท่าไหร่ครับ
นี่นะ
แล้วคนโตทำไงพี่
มันจะไม่ไหว
นี่เหรอ
อืม คนโต คนโตทำไง
จะไม่ไหว
ไม่
เขาก็ป่า
ป่าอย่างเดียวเลย
ครับ
ยังไงขึ้นยังไง
รับจ้างขึ้นมะพร้าวอย่างต้นมะพร้าวอะ
รับจ้างขึ้นมะพร้าว อืม ต้นละเท่านั้นเท่านี้อะไร เหมาเป็นต้น
ครับเป็นต้น
ภาพอย่างได้วะ
ต้นละห้าสิบ
ฮะ
ภาพอย่างได้วะ
หกสิบ
โอ้โหทำไมถูกจังอ่ะ
มันก็
ภาพอย่าง
พับซ่าพับ
ไปมา
จางวะ
ปุ๋ยพุ่น
ก็แพง
ขึ้นก็ใบร้อย
อ๋อขึ้นทุกวันไหมครับเนี่ย
เตี้ยฮะเตี้ย
ทุกวันนี้ขึ้นไหวอยู่
สารยังได้อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีช่วงนั้นขึ้นทุกวันเนี่ย
มาได้ก็ในใบร้อยแก่พับ
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ สภาพบ้านของครอบครัวนี้
อ๋ออันนี้
สานเปียสาน
ค่ะก็ค่อนข้างชำรุดทรุดโทรมนะคะ
สารยังวะเนาะ
ฝาบ้านเนี่ยเป็นเศษไม้เก่าหลังคามุงด้วยสังกะสี
อืม
อย่างเรืออย่างนั้นอะ
มีรอยรั่วหลายแห่งนะคะ ปลูกอยู่กลางป่าท้ายหมู่บ้านบ้านปรางม่วง
เออ
ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้นะคะ
พับเรือ
ได้ปะ
โดยทั้งสองตายายค่ะมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ถ้าจะบ่ได้
ได้เงินวันละไม่กี่สิบบาทเท่านั้น ล่าสุดนะคะ ทางคณะครูบ้านเนินพยอมก็ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือ
ภาพเรือผมหูกับอันครูนะก็ได้
ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็มีผู้ใจบุญบริจาคแล้วจำนวน
แปลงเตืองก็
ก็น่ะ
กว่าหนึ่งหมื่นสี่พัน
มาจำ
บาท
น่ะก็ครูเปิ้นสอนน่ะแล้วเรามัน
พร้อมนำข้าวสารอาหารแห้งและเสื้อผ้าของใช้ที่จำเป็นมามอบให้นะคะ
แต่มันบ่จะสอนอันนี้มัน
หากผู้ใจบุญท่านใดค่ะที่รับชมรายการ
มันบอกคือเปิ่นมันได้ลูก
ยี่สิบสอง อาสาอยู่ขณะนี้นะคะ อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะก็สามารถที่จะบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน
เนี่ยมันบอกคือเปิ่น ลองแปลงนะกะ
อืม
แต่มันมันสอนคณิต
สาขาหนองฉางชื่อบัญชีนายปัญญาเขียวนิน
อืม
เพื่อผู้เยาว์เด็กหญิงกัญจนพรเขียวนิน
ลองอย่างอี้บ่เสียหายลองอย่างอื่นกะ
เลขที่บัญชีศูนย์สอง
มันบ่ดี
ศูนย์สามศูนย์
อืม
หก เจ็ด ห้า สอง เก้า
ลองนี่บ่บ่ยะก็บ่เป็นหยัง
สองสอง นะคะที่ทางรายการของเรานะคะ ขึ้นหน้าจอให้อยู่ขณะนี้ค่ะ
มาติดตามกิจกรรมของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศนะครับ
เนาะเสร็จพิธี
ก็
แล้วยังเหรอ
ขยายโอกาสให้กับเด็กที่มีฐานะยากจน
หยัง ก็สองอย่าง
มีความ
อ๋อ
เนี่ย
พิการ
สองยังอ่ะ
กันเนี่ย
ยังขยายให้ครอบคลุม
อืม
วางอีกวางนี่วางนี่
ในพื้นที่เลยนะครับ ก็จับมือกับสพฐเพื่อดูแล
ใช้วิธีนั่นเหรอ
อืมเสร็จพิธีเดี๋ยวเปิ้นก็ตัดนี่เหี
เด็กๆกลุ่มนี้นะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาล
อ๋อ
ยกะ
ไปถึงม.ต้นทั่วประเทศไปติดตามกิจกรรมดีๆนี้กันครับ